เริ่มเลยครับคนสุดท้าย พี่สมศักดิ์เชิญเลยนะครับ อาจารย์ถามเรื่อง ทำไมถึงกองคิวได้ และวัตถุมงคลที่อยู่บ้านมาได้ยังไง
เมา
มา
มั้ง
แล้วก็วัตถุมงคลที่อยู่บ้านมาได้ยังไง
ดีค่ะ เอง
เองตอบ
ตอบ ผมจะ
ขอบคุณครับ
เชิญพี่ข้างหลังนะครับนั่งเลยครับ
ลูก อ
ที่ฐาน
ธิษฐาน ให้ได้ไง
อ๋อครับ
เรื่อง รับ สุราถวาย
ห้า
รับสุรา
ถวายอาจารย์ครับ
เข้าใจครับ
ส่งคืนเลย
คือเจ้าหน้าที่ครับ
บ้าน จะ
เสร็จ
หรือยัง
บ้านก็เสร็จหรือยังครับ
ยังครับ ยังทำอยู่
รออะไร
รอให้สมบูรณ์ทำให้จบแล้วอย่าง
รออะไร
รออะไร
ทำไมยังไม่เสร็จครับ
นะ
ไม่ได้รอก็ทำไปเรื่อยทำขยายไปเรื่อย
ไม่มีเวลาเสร็จใช่ไหมพี่
ใช่ขยายให้ขยาย
แต่ไม่เสร็จอาจารย์ไปเรื่อยๆสร้างบ้าน
สร้างบ้าน
หรือ สร้าง
ประ
ประกาศ
เทศ
ประเทศ
ก็ทำให้ใหญ่ให้ดีนะครับ
ห้า
ต้องการทำให้ใหญ่ให้ดี
จบได้ แล้ว ได้
เวลา
เวลาจบแล้ว ให้ลูก กลับมา จะได้
ฉลอง
ฉลองบ้านใหม่
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ไง พอแล้ว จบ แล้ว สร้างให้จบ
ครับ
ที่ให้มาวันนี้ คือ อยากให้ ขอ ของขวัญ ลูกเอง
อ๋อ
ให้อี ได้อยู่บ้าน
สวย
สวยๆ เถอะ อีไม่ กล้าหยุด
ๆก็พูด
กล้าพูด กลัว พ่อ
งอน
งอน จี้กง เลยพูด
แทน
แทน
ได้ขอบคุณครับเข้าใจแล้ว
ให้
เสร็จ
เสร็จทัน อีกลับมานะ
เข้าใจครับ
ลูก ดีจะตาย
เข้าใจ
ห้า ต่อ
เพื่อทำให้ดู
บ้านพักที่กรุงเทพนะครับ
ครับที่
94 ซอยจรัญสนิทวงศ์ รอบ 96/2
แยกสี่
ครับ แต่
ควรปฏิบัติอย่างไรส่งเสริมให้เจริญมากขึ้นครับอาจารย์ และเป็นบ้าน คืออะไร
สามารถสร้างความ มูลค่าเพิ่ม พอมีพระอยู่เยอะจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างไร
ในตัวบ้านหลังนี้มีพระ
พระเครื่อง
กุอ่ะ พระเครื่องใช่
แล้ว
30 กว่ารังเนี่ย
แล้ว
ได้มาโดยแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
มาได้ยังไงเราถาม
มาได้ยังไง จะไปไว้ยังไง
ใช่
จะไปที่ไหนที่ใด
จะเอาไปให้คนบูชาต่อได้ไหม
เออ
จะไปปล่อยเช่าได้ไหมหรือว่าจะทำยังไงดีคะพระอาจารย์
ว่าเยอะเป็นถึง
มันเยอะเกินมากเกิน
รูป
มีเยอะอย่างเงี้ย เป็นโต
มอง ไม่ เห็น ว่า อะไรเป็นอะไร มั่วไป หมด ตาลาย ฮะ
เยอะเกินเลย
เอาไงล่ะ ก็ ขายสิ ถ้าอยากขาย
อ๋อเขาอนุญาตใช่ไหมครับ
ได้ครับปล่อยให้บูชาได้ครับ
โอเค
ทำได้เลยครับ
ไม่ติดขัดอะไรเนาะ
นึกว่าวัด
ก็จะ เฮ้ยไม่ใช่วัด
มองไป
เกินไปมากจริง
นึกว่าวัด หรือไม่ก็ ฐานเจดีย์
จึงมีของพุทธจิตโตเยอะอยู่
ฮะ ปล่อยนะครับให้บูชาได้ครับบูชาได้เลย
ไม่ต้องบูชาเยอะเอานะ น้อยๆพอ
ทานศีลภาวนา
ภาวนาครับ
ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ศีลห้า เป็นเกราะ ที่ดี ที่สุด พระ แท้อยู่ที่ใจ ใจที่ เมตตา กรุณา จึง เป็นพระ <coughs> ฮะ
ที่แปลกใจก็คือพระที่ได้มาเนี่ยเราไม่ตั้งใจมาเองหลายหลายอย่างมันเป็นยังไงเหตุผลอะไรจะถึงมาโยมนี้มาโดยเราไม่ได้
ขายเลย อย่าสงสัย
ขายเลย
เลย
โอเค นี่ถัดไปนี่มาขอ
เฮียคะปิดเสียงหน่อยค่ะ
เอ้า
ปิดก็ปิด